ข้อสอบมันติดศูนย์อ่ะทำยังไงเดี๋ยวเนี่ยเอ่อมีลุงอยู่คนนึงกับใครวะเนี่ยหนูคนนี้นะเฮ้ยฝั่งนี้มันขยับไปได้ด้วยเหรอเอาข้อสอบไปเก็บที่ลุงก่อนดิลุงครับช่วยผมนะครับ ไหนเนี่ยข้อสอบวะทำไมมันติดศูนย์ขนาดเนี้ยเฮ้ยรอบนี้รู้สึกว่าจะไม่ไม่ใช่ลุงแล้วแหละผมว่าอาจจะเอาไปซ่อนในในนี้ได้ปะนี่ไง เจ้าลูกดิอืมเอ๊ะมีอะไรนี้ปะอืมเรียบร้อย ไปเล่นเกมชิวๆดีกว่าโอ้ไม่ง่ายไม่ยากไม่ยากเฮ้ยชักโครกเหรอฮะในนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฮะแม่เข้าไปอยู่ในนั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยในนี้ไม่ยากอาบน้ำเอาไปซ่อนดิแล้วไงอ่ะนี่เหรอ เดี๋ยว โอ้ เอ๊ะตอนนี้มีหมากับคนเอ้ยเอาไม้มาก่อนนะอ๋องั้นเอามาแทนไป อืมเอาไปกินเอาไม้มาพ่วงมาก่อนอ๋อผมเห็นละเห็นแวบแวบแวบอยู่นะเอาข้อสอบไปซ่อนหน่อยดินี่นี่เปล่าไม่มีอะไรครับแม่อืมฉันเห็นข้อสอบแวบๆนะโอ้ไม่ยากเลยสบายพ่อกับโอ้ผมว่าผมยื่นให้พ่อดีกว่าพ่อน่าจะปลอดภัยมากกว่าป่ะใส่รองเท้าพ่อเอาแล้วทำไมอ่ะไม่ได้หรอมีถังขยะเอ๊ะกล้วยอ่ะกล้วยเน่าแล้วด้วยถ้าใส่ชักโครกอาจจะเป็นเหมือนเดิมป่ะเออทิ้งในถังขยะไม่ได้หรองั้นเอากล้วยให้พ่อ ฮะ <laughs> แล้วทำไงอ่ะเอ้า ใครมาเปิดประตูเนี่ยข้อสอบไปดูหน่อยนะพ่อข้อสอบฮะพ่อข้อสอบไปเช็ดตูดนะรอบนี้มีน้ำผึ้งอ่ะมีประตูกับน้ำผึ้งเหรอตรงนี้มีมดมีรังมดอยู่นะเอาน้ำผึ้งไปเทที่รังมดแล้วไงนี่เหรอโหเอ๊ะนั่นใครอ่ะอันนี้อะไรเนี่ยเนี่ยข้อสอบเออโอ้ แม่ก็โดนไปที่ อยู่ในห้องเราอะโอ้ยมีโปสเตอร์อยู่ฝั่งนี้มีอะไรอะเฮ้ยเอามาได้ด้วยเหรอผมต้องทำไงอะผมเอาโปสเตอร์ไปใส่โดยตรงก็ได้ปะใส่ตรงๆเลยนะหลังจากนั้นก็เอาปูนไปโปะเอ๊ะเห็นอะไรแวบๆอะไรมันขาดเนี่ยอืมเสร็จดีอย่างนี้ วันที่เจ็ดพ่อครับพ่อพ่อทำอะไรเหนื่อยไหมเนี่ยพ่อพอดีแล้วผมขอฝากของหน่อยไม่ได้อะฝากของกับพ่อไม่ได้ด้วยเอ๊ะตรงนี้มีกล้วย <laughs> นี่คือ item ลับของเราทุกคนครับฝากฝากของกับฝากของกับน้องได้ไหมไม่ได้เหรอเอาไปซ่อนในหนังสือเฮ้ยทำไมหนังสือมันเรียงแปลกๆอะ อันนี้อะเนี่ยมันเอาไม่ได้เหรอเหมือนจะต้องเอากล้วยให้พ่อลื่นได้ไหมพ่อไม่ได้เหรอพ่อพ่อไปกินกล้วยพ่อไปกินกล้วยไม่ได้ให้กล้วยที่น้องน้องกินกล้วยได้เปลือกกล้วยมาเอาเปลือกกล้วยวางที่พ่อโอ้โหเรียบร้อยได้กล่องเอากล่องไปวางที่กล่องอันนี้วางที่เฮ้ เอ๊ะไหนอะแบบนี้เสียโจรตรงนี้มันมีปู่คนหนึ่งที่ถือแกงกะหรี่เหรอเป็นกล่องนะเอาแกงกะหรี่ต้องไปต้มปะเนี่ยผมว่าน่าจะใช่แน่ๆเลยชัดเจนต้มเสร็จแล้วเว้ยอันนี้อะไรอะต้องทำแกงกะหรี่ให้ปู่เหรอมีแกงกะหรี่แล้วอะเอ่อทำไงอะเอาเอานี่ไปใส่ในแกงกะหรี่ผมว่าชัวร์ เฮ้ยฉันไม่เห็นข้อสอบนะแล้วนี่แกงกะหรี่อะไรเนี่ย วันที่เก้ามีน้องโอ้โหเราเป็นลูกคนโตแน่ๆเลยเฮ้ยผมมีเสื้ออยู่อ๋อเสื้อมีบุหรี่พ่อต้องการเหรอพ่อมีชาอยู่เอาบุหรี่ไปแลกกับชาโอ้โห แล้วเด็กนั่งอยู่เนี่ยเอาบุหรี่ไปแลกกับชาเอาชาไปให้น้องดื่มเหรอผมไม่ดื่มชาอยู่ตรงกลางเนี่ยนะแล้วไงอะ เปล่าแม่ ไม่มีอะไรครับวันที่สิบตอนนี้มีไฟแช็กอยู่ผมเอาไฟแช็กมาก่อนแล้วก็มีแมวน้องแมวกับหมาได้เหรอ ปวดท้องแบบไฟไหม้เลยนะอ้าวนี่ไงจุดไฟก่อนเอามาย่างหิวเหรอเสร็จโจทย์อิ่มละเอากระดูกมาเอากระดูกไปให้น้องหมา เฮ้ยแมวมันไม่กินกระดูก อันนี้มันคือหมาตัวเล็กเหรอเดี๋ยวคืออะไรกันเนี่ยเอาไปเผาได้ปะเผาเลยอะ เฮ้ลูกทำไรอะนี่จะเผาข้อสอบกันเลยเหรอเนี่ยเอาข้อสอบเนี่ยไปให้กับน้องหมาแน่นอนเลยมีความเป็นไปได้ไหมแต่ยังไม่เสร็จนะตอนนี้ภารกิจยังไม่เสร็จกระดูกมาได้ไหมกระดูกไม่ได้แล้วทุกคนเอาไปให้หมาเออเออนี่เนี่ยข้อสอบอยู่เนี่ย เฮ้ยนั่นอะไรก็แม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรวันที่สิบเอ็ดปูหิวปูปวดท้องแต่ว่าพ่อมีปูนะผมเอาปูมาก่อนอันนี้กับอ่ามีไก่มาด้วยโอเคครบเอ้าลูกพ่อจะกินแต่ผมวุ่นมากเลยพ่อปูปูกินปูก่อนปูมันแข็งไม่เอาอะไรมาท้องก่อนแล้วโอ้ยผมต้องทำไงกับปูเดี๋ยวเนี่ยเอาปูมาก่อนมาผมว่าให้ปูกินไก่ไหมหรือปูกินน้ำดิปูจะได้คึกเอาพ่อไปกินน้ำก่อนพ่องั้นเอาพ่อเอาไก่ไปพ่อไม่เอาอะไรสักอย่างเลยเอองั้นเอาให้ปูก่อนให้ปูกินก่อนนะ แต่ปูยังหิวอยู่เลยอ่ะงั้นเอาปูไปทำไม่ได้ทุกคนปูกินน้ำมาปูกินน้ำ โอ้เหมาเออปู ปูกินปูได้ยังผมว่าปูกินปูได้แล้วตอนนี้ปูขยำปูนะไม่ได้หรอเอางั้นปูฉีกเสื้องั้นปูฉีกนี่ต่อเลย เฮ้ยเนียนอะ เฮ้ยอันนี้เนียนวันที่สิบสองพ่อตอนนี้กำลังวุ่นวายมากเลยกับมีเด็กน้อยอ่าผมเอานี่มาก่อนกับแต่นะน่าจะต้องเอาไปใช้กับตื่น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 เอาไม่ได้หรอคือทำน้องตื่นแม่จะมาเลยนะผมว่างั้นเอาเอาของเล่นไปดีกว่าเต้นให้พ่อดูได้ไหมไม่ได้หรองั้นเป่าให้พ่อได้ไหมมีน้อง เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาจับน้องก็แม่ก็มาอีกผมว่ามีปัญหาละวันนี้เอาที่จักกะจึกจักกะจึกจักน้องตื่นเฮ้ยได้เหรองั้นเอาไปรวมกับข้อสอบของพ่อได้กระเป๋ามาแล้วหนึ่งใบตอนนี้ตอนนี้พ่อหากระเป๋าไม่เจอเหรอพ่อนี่กระเป๋า ไม่เกี่ยวไม่มีอะไรแม่ไม่มีอะไรอันนี้มันเป็นของลูกของผมเองวันที่สิบสามตอนนี้เราไปอยู่ในอาจจะเป็นอ่างอาบน้ำมั้งพ่อกระโดดไปละเสร็จละเสร็จโจรแล้ววันนี้อ๋อเสื้อพ่อมาก่อนอ๋อ เสื้อพ่อไปปั่นเชียบโอ้เป็นลูกที่ดีมากเลยเก็บเสื้อพ่อมาเอาเสื้อพ่อไปตากด้วยหลังจากนั้นก็เอาไปแปะกับตรงเสื้อพ่อนะเนียนๆเปล่าครับแม่ไม่มีอะไรเอ๊ะนั่นอะไรอ่ะไม่เห็นนะเฮ้ยอะไรมันหลุดไปอ่ะวันที่สิบสี่ครับนี่มีกระเป๋ากับเป็นบ้านอืมซ่อนตรงไหนดีอะข้างนอกเหรอโอ้ยมันจะไม่ง่ายขนาดนั้นเปล่ามันคงจะแบบผมว่าเขวี้ยงไปเป็น ได้เหรอ ฮะแค่เนี้ยนะแล้วกลายเป็นเครื่องบินที่นำศูนย์ไปแล้วอะวันที่สิบห้าเฮ้ยมีสว่านอยู่เอาสว่านมาก่อนสว่านกับอ้าวมีช่างพอดีเลยเอาเดี๋ยวตอนนี้น้ำผุดออกมาจากท่อเออเอ้ยแต่ห้องมันปิดอยู่นะผมว่าเอาน้ำไปใส่กับช่างได้ไหมเออช่างก็พอดีแล้วเอาไปเช็ดน้ำตาก่อนนะอืมข้อสอบอยู่ไหน นี่นี่นี่วันที่สิบหกพ่อมีของเล่นใหม่มาโชว์ให้ลูกดูด้วยอ่ะแต่ผมขอก่อนนะมีแมวกับเอาแมวไปตรงนี้ได้ปะอ๋อไม่ได้มันติดแมวอยู่นะตอนนี้มันสามารถยืดได้เอ้าแล้วมันเป็นยืดของไปแล้วอ่ะ เอาขี้ไปตรงนี้เหรอ ไม่มีอะไรครับแม่ไม่มีอะไรครับเฮ้ย โอ้ หัวฉัน เยี่ยมแบบนี้ดิวันที่สิบเจ็ดครับตอนนี้มีสกอตเทปกับตู้เซฟ เฮ้ยของตัวนี้มีไม้เหรอว้าวมีเชือกด้วยเอาไปทำอะไรอ่ะพัน โหแล้วก็ตอกด้วยเอาดิ เอาผูกด้วยเอา ฮะแต่ว่าข้อสอบยังอยู่กับเราเลยนะตอนเนี้ย ไม่มีไม่มีเพราะว่าจริงๆแล้วมันอยู่ตรงนี้ไงแม่วันที่สิบแปดครับเอ๊ะตอนนี้มีพ่อกับลูกที่นั่งพ่อกำลังสบายใจเลยนะแต่ว่าผมกำลังรีบตอนนี้ได้สายยางมาแล้วหนึ่งอันมีปืนด้วยเหรอผมขอปืนได้ไหมอ่ะไม่ได้อ่ะงั้นเอาสายยางไปติดกับอ้าวมาแล้วเล่นด้วยคนดีฉันก็มีปืนเหมือนกันนะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนตัวเปียกแล้วผมต้องทำไงอ่ะเพื่อนตัวเปียกมีกองน้ำอ่ะเอาให้พ่อได้ไหมพับเป็นเรือ เอ๊ะเปล่าแม่ไม่มีอะไร ไหนอะไรแวบๆนี่มันอะไรอ่ะนี่มันข้อสอบนี่ไม่ได้วันที่สิบแปดเหมือนเดิมผมต้องเอาสายยางมาแต่ผมว่าเอาผมเอาสายยางมาฉีดเพื่อนนะถูกละแต่ว่าเอาไปกองรวมกับเพื่อนได้ไหมโอ้ฉันน่ะเปียกเลยแต่ผมขอไปกองกับเพื่อนเออฉันจะมีขนสอบด้วยวางนี่เฮ้ นั่นอะไรอ่ะเหมือนฉันจะไม่เห็นนะวันที่สิบเก้าครับหลบผลสอบกับแม่ก่อนปากกากับโต๊ะโอ้มีที่นอนด้วยเดี๋ยวนะโคมไฟเหรอถ้าผมเอาข้อสอบไปทำเป็นโคมไฟได้ปะเฮ้ยเนียนอยู่นะ เฮ้ยอะไรแวบๆอ่ะ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าเอ้ยฉันไม่หาไม่เจอเลยวันที่ยี่สิบยี่สิบไปทำอะไรดีอ่ะโอ้ยนี่ไม่มีของเลยเหรอโอ้ยแต่พ่อกับหมานี่ทะเลาะกันอยู่นะพ่อ จิบตูดโอ้ดีแล้วหมาเอามีไส้กรอกเฮ้ยเปิดมาดิเปิดมาเดี๋ยวฉันช่วยเอ้า จิบตูดพ่อนี่เออลูกเวทโอ้พ่อหน้าเขียวไปแล้วอ๋อผมมีไส้กรอกเอาไปตรงนู้นเฮ้ยไล่หมาเอาหมากระตูดพ่ออีกเอ้าเจริญเถอะเอาโซ่มาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะผมเอาโซ่ไป ล็อกมันซะเลยเฮ้ยอะไรอะ โซ่เนี่ย เฮ้ยดึงไม่ออกวันที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้มีคุณลุงครับผมเอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยตรงนี้มีรังรังผึ้งอยู่คุณลุงมีอะไรไหมอย่ามายุ่งกับสวนของปู่นะงั้นผมเอานี่ก่อนผมเอาตัวนี้ไปจับผึ้งก่อนเดี๋ยวมาแล้ว เฮ้ย ผึ้งเอาผึ้งให้ปู่ว้าวเฮ้ยได้ด้วยงั้นเอาข้อสอบไปทำเป็นต้นไม้ใบไม้เฮ้ยเอ๊ะอะไรแวบๆนะฉันหาไม่เจอรู้สึกว่าขาดอะไรไปเอาผลสอบมาทำเป็นดอกไม้นะวันที่ยี่สิบสองครับเฮ้ยนิตยสารของดีมีนมด้วยผมเอานมไปชงกับน้ำร้อนก่อนนมชงนมเหรออ๋อฮะเอาน้ำร้อนมาใส่น้ำร้อนที่อ่าได้นมมาให้ มาแล้วของดีครับตอนนี้น้องกำลังร้องน้องน้องกินกินนมก่อน ดูเฮ้ยไม่ได้เหรอน้องดูหนังสือได้ไหมทำไงต่อเนี่ยเอาตัวแล้วทุกคนครับตอนนี้เอาหนังสือไปซ่อนไม่ได้ดิน้องน้องเรียกเราอยู่ตอนนี้เอ้ยน้องโป๊แล้วน้องโป๊แล้วตอนนี้เอาหนังสือเอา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 ให้น้องก่อน เอาไปแพมเพิร์สเผาไม่มีเลยครับแม่แล้วผมเอานิตยสารมาทำอะไรอ่ะนี่ครับพ่อผมมีของดีมาให้พ่อดูด้วยวันที่ยี่สิบสามครับเอ้ยหมึกหกตอนนี้เอาผ้าเช็ดก่อนเอาผ้ามาเช็ดก่อนเช็ดหมึกไปก่อนนะอ่าได้ผ้าดำมาแล้วงั้นเอาผ้าดำไปใส่ที่เดิมไม่ได้หรอถามจริงเอาจริงจังนะ เฮ้ยถามจริงเอาเสื้อครับอ๋อแล้วเสื้อแม่อ่ะอ๋อเอาไปใส่ที่เดิมแล้วก็เอาอันนี้เข้าไปเรียบร้อยครับ แม่ก็แม่ไม่มีอะไรวันนี้ อ๋อ ปวดสอ วันที่ ยี่สิบสี่ ตอนนี้มีเกมเป็นเครื่องเพลย์ด้วยนะกับคัตเตอร์อ่าผมได้สีคัตเตอร์มาก่อนเอาไปทำอะไรอ่ะตอนนี้เพื่อนกับนั่นต้องใช้กล่องเหรองั้นเอาคัตเตอร์ไปให้เพื่อนตัดกล่องก่อนแล้วก็ระบายสีมาเออฉันคือกอซิลล่าส่วนฉันคือกันดั้มแต่ผมเนี่ยคือผลสอบนะลุยเออ แม่มองไม่เห็นหรอกทำอะไรกันอยู่สองคนเนี่ยโอ้ยปวดหัวกันจริงวันที่ยี่สิบห้านี้มีเอ้ยมีปู่มีพัดลมอยู่แต่ผมไปเอาข้อสอบไปที่ไหนที่ไหนเนี่ยหนีแม่ทุกวันเลยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะผมว่าผมเอาพัดลมไปกดสวิตช์โอ้ยร้อนร้อนร้อน ปู่ครับมันเสียใช่ไหมเดี๋ยวผมซ่อมให้นะปู่เอ้ยเอ้ยมีใบพัดเหรอเฮ้ย เอาจริงดิเปล่าก็ไม่มีอะไรเอ้ยอันนั้นอะไรแบบๆอ่ะนี่อะไรเรียบร้อย วันที่ยี่สิบหกวันนี้มีน้องอยู่กับเอ้ยนี่ของของพี่นะของคือเอาเอาไม่ได้เหรอคือห้ามแย่งของของน้องเลยนะเออผมก็ต้องพาน้องนอนแหละแต่ว่าทำไงเดียอ่ามีนมมาก่อนแล้วน้องครับกินนมมาอืมขอกอซิล่ามาเอากอซิล่าไปให้กับไอ้หนูเพื่อนเพื่อนฉันมีกอซิล่ากับกันดั้มอ่ะเออน้องน้องง่วงไหมอ่ะน้องจะนอนไหมทำไงเดียตอนเนี้ยเอาข้อสอบให้เพื่อนเลยฮีนี่คือดาบเหรอเอ๊ะฉันเห็นแล้วแวบๆนะ เปล่าครับแม่นี่มันคือดาบก็เลยกอซิล่ากับกันดั้มกับเพื่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดเฮ้ยมีที่เสียไวโอลินกับตะเกียบพ่อเอาพ่อจะกินอะไรอะลูกไอ้เอางั้นเอาพ่อเอาพ่อที่สีไปตะเกียบคีบก่อนได้ไหมพ่อตอนนี้ผมกำลังวุ่นเลยอ๋อ ผมมีไวโอลินให้เพื่อนก่อนไอ้มีไมค์ก่อนครับแล้วก็เอาตะเกียบมาให้เพื่อนอีกคนนึงมาเคาะหลังจากนั้นไมค์ให้เพื่อนร้องแล้วผมก็จะเป็นคนเป่าเองเอ้ยลูกตั้งใจอ่ะโอ้ยแล้วฉันละปวดหัวจริงๆใจแอนมาผิดเรื่องแล้วปะเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดมีชุดกับชุดนักสืบนะเฮ้ยเฮ้ยดูสูงขึ้นเลยแล้วก็เอานี่ไปซ่อนปะโอ้ชิเดยามาสกิอยู่ทางนู้นครับคุณแม่จากนั้นแม่ก็สงสัยว่านั่นคือปู่เหรอวันที่ยี่สิบเก้าอ่าตะบองครับไม่ไม้เบสบอลกับกบดิอุ้ยเอากบมาได้ด้วยเหรอเออเอาอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอาขอไม้ขอไม้เอาไม้เบสบอลไปก่อนงั้นเอาอะไรอ่ะเอากบไปให้เพื่อนไม่ได้เหรอเอากบติดหลังพ่อ เอาไม้เบสบอลให้เพื่อนเสร็จฉันละวันนี้แหละแล้วก็เอากระดาษไปเป็นลูกเบสบอลเคลี้ยงไปแล้วโฮ้ย strike เอ๊ะ เอ๊ะจากนี้อะไรแบบๆไม่เห็นส่วนพ่อก็กำลังมาขัดตูดอยู่เนี่ยวันที่สามสิบไอ้ลูกนี้ไอ้ลูกฮะแม่เออตอนนี้วันที่สามสิบอีกรอบนึงแม่ครับมันมีอะไรอยู่ในตู้อ่ะไม่มีนะมีแต่บากาซอนอยู่แต่แม่จ้องอยู่ตอนนี้เออผมเอากล่องไปทำเป็นกล่องเอากล่องไปเรียงเป็นกล่องบากาซอนไม่ได้เหรองั้นเอากล่องไปใส่ในตู้หลบเฮ้ยทำอะไรเนี่ยเฮ้ยแม่หายไปแล้วแม่อยู่ในนี้ครับยายเอ๊ะวันที่สามสิบต้องหนีเอากล่องมาก่อนต้องพาแม่ช่วยหนีนะผมว่าเอากล่องไปทำเป็นอะไรดีอะเอากล่องใส่ให้แม่ได้ไหมไม่ได้เหรอแต่เปิดประตูอะเปิดประตูไว้ก่อนเอากล่องเข้าไปในไหนดีอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวุ่นวายแล้วเนี่ยกล่องมันเทียบเป็นกล่องไม่ได้อุ้ยเฮ้ยฉันเห็นแล้วแบบตอนนี้แม่กำลังหนียายอยู่เฮ้ยแม่ เนียนไม่เนียนแล้วแม่เอ้ยแม่อยู่ตรงนี้แม่อยู่ตรงนี้ครับอ่ามีโปสเตอร์เอาโปสเตอร์ไปแปะได้ปะเฉียบดิอย่างนี้เนียนจิ๊บ เฮ้ยยายไม่รู้เออเอาอุ้ยรอบนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอไอ้หนู โดนสวดอีกแล้วเนี่ยฉันนี่เหนื่อยจริงๆเลยเป็นแม่คนเนี่ยไอ้ลูกเนี่ยเอ้ย วันที่สามสิบเอ็ดเอาละกลับมาเป็นชายคนเดิมแล้วทุกคนครับตอนนี้มีโหลปลากับซูชิอยู่เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่ามันมันจะเนียนไปเปล่ามันจะง่ายเกินไปเปล่าไม่รู้ลองแล้วกันเอาไปเสียบก่อนเฮ้ยรู้สึกแปลกๆนะเรียบร้อยได้กระดาษเละมาแล้วแล้วก็เอากระดาษเละไปใส่ในกระดาษเละอีกทีนึงถังขยะ ป่าก็ไม่มีอะไรครับเอ๊ะฉันเห็นอะไรนะนี่ข้อสอบปะเนี่ย อืมเนี่ยข้อสอบเนี่ยได้ศูนย์เนี่ยอ่าผมพอรู้แล้วงั้นเอาข้อสอบไปทำลายก่อนได้มาแล้วแล้วก็เอาข้อสอบไปโรยที่ปลาได้ไหมไม่ได้หรอทำเป็นซูชิอ่ะจะเนียนไปเปล่าเฮ้ยโรยที่ปลาเหรอเอออันนี้อะไรในถังอ่ะ โอ้ยปลาเอาเอาเอาไม่ได้เหรอเมื่อกี้วนกลับมาอีกทีดิเอาข้อสอบไปวางไว้ตรงนี้ไม่ได้ต้องทำไงอ่ะสวยแล้วทุกคนเหมือนจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมนะเอาข้อสอบอีกทีได้ไหม เฮ้ยเอาเศษเอาเศษลงไปเศษเลยมาได้ทีปะเฮ้ยได้เหรอผมว่ามันละเอียดแล้วนะ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไร ฉันเห็นอะไรแวบๆนะ อืมอ๋อ วันที่สามสิบสองเออมีเพื่อนอ๋อผมเอาน้ำโค้กมาจากเพื่อนอ๋ออิ่มมากเลยแล้วก็ขนมด้วยนะอันนี้ไม่ให้พ่อมีจรวด missile อยู่พ่อใส่น้ำตะโค้กเต็มๆเลยแล้วก็บวกเข้าไปหลังจากนั้นก็เอาข้อสอบเนี่ยของผมเนี่ยติดเข้าไปด้วยนะแล้วก็จะปล่อย วันที่สามสิบสามผมมีถุงเท้าเน่าอ่าเฮ้ยคนส่งจดหมายเหรอแต่ผมรีบอยู่นะเออปูปูถุงเท้าเน่าได้ไหมปูไม่อ้าติดที่แอะอะไรมันกินอะไรใครมันตายเหรอเนี่ยแล้วก็ยังไงอ่ะเอาข้อสอบไปใส่กับจดหมายได้มาแล้วครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอส่งจดหมายให้พี่หน่อยนะพี่ครับโอเคได้เลยเดี๋ยวพี่ส่งไปให้นะเฮ้ยฉันไม่เห็นอะไรนะวันที่สามสิบสี่อ๋อมีกล่องเครื่องมือครับอุ้ยมีนมด้วยเหรอเอานมไปเคาะได้ไหมไม่ได้นะฝั่งเนี้ยพ่อกินนมอยู่กับนาฬิกาตอนนี้ประมาณเวลาตีห้านะทุกคนเอาเคาะ เคาะเอาเอาเอา ดีจริงๆเลยงั้นเอาเอานมอันนี้ไปตั้งนะแล้วผมก็ทำเนียนๆนะพับหลังข้อสอบให้เหมือนเป็นนมนะ เปล่าครับแม่ไม่มีอะไรนั่นมันก็คือนมอืมเอ๊ะทำไมนมของปู่มันไม่ร่วงลงมาล่ะนมปลอมก็ได้ครับปู่วันที่สามสิบห้าเอ๊ะตอนนี้เพื่อนๆนี่คือ ใครทำกาวร่วงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะพ่อตูดขาดเลยแต่กางเกงในหัวใจด้วยเฮ้ยแต่ผมผมทำอะไรได้มั้งกับตรงอ้าวอ้าวอย่างงี้ก็แจ่มดิยังไงอ่ะเอาข้อสอบไปแปะเหรออ๋อได้เหรอเนียนกิฟนี่เนียนกิฟเฮ้ใครข้อสอบอะไรเนี่ยไหนดูดิเอาเอา วิ่งไม่ทันหรอกแม่วันที่สามสิบหกตอนนี้มีหมากฝรั่งครับกับอ่าเพื่อนแกล้งพ่ออยู่ตอนนี้เอ้ยมียายยายทำไรอ่ะยายครับมีมีหมากฝรั่งครับเปล่าเรียบร้อยครับผมติดหมากฝรั่งไว้กับยายก่อนแล้วก็เอาผลสอบไปติดที่หลังฮีเอ๊ะนั่นอะไรอ่ะผลสอบใช่ไหมล่ะอืม เออ เออเออวันที่สามสิบเจ็ดมาครับวันนี้เอ้ยของร่วงไปแล้วทุกคนอ๋อเฮ้ยมีตู้เซฟอยู่ในนี้ผมว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกมันมีตัวอะไรอยู่ในนั้นด้วยอ่ะกดอะไรไม่ได้เลยเหรอต้องเอาอะไรไปใส่อ่ะนี่เหรอถามจริงแล้วก็ปิดนะ ป่าครับเอ๊ะพ่อก็จะเอาไว้ซ่อนของเมียซะหน่อยวันที่สามสิบแปดอ่าครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าเลยทุกคนครับแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังวุ่นวายอยู่มีอ้าวผมวางไว้ก่อนอ๋อเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาข้อสอบไปวางไว้ตรงนี้แม่นี่ผลสอบผมได้ศูนย์เห็นไหมล่ะแม่จะเออ วันที่สามสิบเก้าอันนี้มีอ๋อ ยิงมันเป็น stage นะแต่ผมเป็นวันที่แทนแล้วกันวันที่สามสิบเก้าแต่มีเฮ้ยเฮ้ยระบำชาวเกาะไม่ได้เหรอเฮ้ยปูขาดปู่อยากกินซุปแต่ปู่ขาดอะไรไม่รู้อ่ะเอาพ่อแต่ปู่ผมมีสาหร่ายให้ปู่นะอ่าปู่เฮ้ยเฮ้ยถามจริงปู่ขาดอะไรวะเนี่ยปู่มันในรูปนี้เลยนะปู่ปู่พอดีแล้วผมมีของให้ด้วยอ่ะปู่ลองเอาไประบำดูนะโอ้ไม่ทำเป็นหมวกเหรอ ทำไมได้คาดหัวติดศูนย์อยู่ข้างบนหัวเราเนี่ยวันที่สี่สิบครับอันนี้มียาฆ่าแมลงอยู่กับเอ๊ะยังไม่สนใจครับเออตอนนี้พ่อกำลังวุ่นวายกับด้วงนะผมฉีดช่วยพ่อก่อนอ่าเฮีย อ่ะโอ้ยถ้าเกิดฉีดแล้วพ่อก็จะดุ้งดิเปิดให้หล่นหลานๆก่อนหลานๆหลานๆฉีดหลานๆเนาะโอ้โหเอาช่วยพ่อก่อนช่วยพ่อก่อนฉีดยาแมลงก่อนนะโอเคด้วงตายแล้วตอนนี้แล้วก็เอาเพื่อนมาได้ปะผมเอาทางไงอ่ะผมให้พ่อก่อนได้ปะผมเอาไปเป็นตรงเนี้ยเฮ้ยไอ้พันมันห่อ trick or treat trick or treat trick or treat ไปแล้วของผมไปแล้วนะตอนนี้บ้านคุณเนี่ยส่งอะไรมาฉันก็ไม่รู้เนี่ยดูลูกฉันกินเข้าไปสิวันที่สี่สิบเอ็ดครับตอนนี้อ่ะพ่อกำลังเล่นเวทมนต์อยู่กับเพื่อนๆที่สนใจกันอยู่นะเฮ้ยตอนนี้ปู่ทำอะไรอยู่อ่ะผมมีอ่า เฮ้ย เสียงอะไรดังอ่ะอ๋อมาแล้วโอ้ได้ของมาผมได้เศษโหลแก้วมานะเอาไปบาดเฮ้ยบาดตูดพ่อ เฮ้ยใครทำโหลแก้วพ่อแตกเนี่ยลูกแก้วย่อ ใช่ไหมเออเฮ้ยพ่อครับพ่อพ่อพ่อเอาเอาไปเช็ดก่อนนะมันเลือดออกครับพ่อโอเคอืม เปล่าครับปู่ วันที่สี่สิบสองตอนนี้เรามีของอ่าตอนนี้พ่อเรากลายเป็นหุ่นให้เพื่อนๆเขียนภาพแล้วนะเฮ้ยผมมีดาบสมุไรด้วยให้พ่อถือได้ไหมพ่อถือดาบเชื่อ ชีเด เสร็จโจรละวันนี้ผมก็เอาเอาข้อสอบไปวางเอามาปิดก่อนนะพ่อเอ๊ะเหมือนจะเห็นแล้วแวบๆนะเมื่อกี้หลังจากนั้นพ่อก็ติดใจวันที่สี่สิบสามครับเอ๊ะภาพนี้มันดีจริงเลย มีมีอะไรจับได้มั้งไม่ได้นะตอนนี้มีกล่องกับอ่าประตูเปิดได้อุ้ยอุ้ยของใครเนี่ยของแม่แน่นอนเลยเออพอดีแล้วไปตรงนี้ไหมนี่ไงนี่คือโอ้มันโอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนี่ใครไปทำอะไรเนี่ยโอ้ยปีปอปีปอพอดีเขาชื่อนี้ครับผมเดี๋ยวผมเขียนให้ครับขอบคุณมากครับเฮ้ยกินอะไรแบบๆนะเหมือนจะอาการหนักมากเลยนะครับเนี่ยต้องส่งตัวโรงพยาบาลก่อนเลยไม่รู้โดนสารพิษอะไรเข้าไปวันที่สี่สิบสี่ครับตอนนี้ตอนนี้เรามีข้อสอบเหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนของจะไม่ครบนะพ่อใส่เสื้อวินเหรอพ่อเปลี่ยนอาชีพครับทุกคนเอาอะไรได้บ้างตรงเนี้ยไม่ได้เลยเหรอมีถาดไหมเอาไปใส่ได้ไหมเนียนๆครับเนียนๆใส่บ้านหมาไปเอ๊ะอะไรอ่ะ เนี่ยผลสอบใครเนี่ยเอาของมาได้ปะทำไงดีตอนนี้มันต้องเอาไปไว้เฉยๆอ่ะเฮ้ยเอาเอาข้อสอบมาวางตรงนี้ได้ไหมตาแตงตาแตงตาแตงเรียบร้อยได้จานมาแล้วกินไหม ไปเอาซะ เอ๊ะนั่นคืออะไรอ่ะ ไหนนี่มันข้อสอบลูกนี่ผมว่าต้องเอาจะจัดแต่งจานนะถูกละจัดแต่งจานก่อนนะจากนั้นให้พ่อพ่อไปเอามาซะ เรียบร้อยเอ๊ะแม่เห็นอะไรแวบๆนะเมื่อกี้อยู่ไหนพ่อแม่นไหมลูกเอ้ยวันที่สี่สิบห้าตอนนี้พ่อกินอิ่มนอนหลับแล้วทุกคนครับโอ้ยแต่แต่ยายปวดไหล่มากเลยแต่ผมช่วยน้อยยายนะครับเอาเงินไปอ่าเอ้ยได้เงินมาแล้วงั้นสะกดจิตพ่อได้ปะจงหลับพ่อหลับไปแล้วทุกคนเฮ้ยตอนนี้พ่อหลับไปแล้วทำไงอะฮะเฮ้ยมีน้ำซอสเทดิเชื่อแล้วก็เช็ดดิเออเออเฮ้ยคุณทำอะไรอะไม่ อะไรกันอะอ๋อวันที่สี่สิบหกเฮ้ยน้องน้องมีของเล่นนะเอ้ยฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับจ่าเออ เออโทรไม่ได้เหมือนจะผิดพลาดทางเทคนิคนะเฮ้นี่ไงแบตเตอเลี่ยนเอ้าได้เอ้า พ่อเป็นโมฮอคไปแล้วเออขนให้น้องได้ไหมน้อง จับอ๋อแล้วโทรศัพท์ได้ปะผู้ร้ายครับผู้ร้ายฉันไม่ใช่ฉันคือพ่อเองเออแล้วทำไงอ่ะผมก็เอาข้อสอบไปซัดตูดพ่อไปแล้วพ่อไปแล้วคราวนี้เย้ เฮ้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะลูกทำใช่ไหมไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำวันที่สี่สิบเจ็ดครับอ่าพ่อนั่งพ่อสบายใจอยู่ตอนนี้ครับเฮ้เอ้าเฮ้ยแล้วไงอ่ะแล้วมันโตไปได้ไงอ่ะพ่อครับพอดีผมมีดอกกุหลาบไป <laughs> อะไรกันวะเนี่ยเออน้ำมันราดกันไหมแล้วไงอ่ะผมเอาน้ำมันไปทำอะไรอ่ะสวยละอืมเออแม่ครับอันนี้ดอกเอ้ยแม่โดนเสน่ห์ของพ่อไปแล้วเดี๋ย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 ววันที่สี่สิบแปดมีไก่แต่ว่ายังไม่สุกนะอ่าได้มันเป็นแบตเตอรี่ไฟฟ้ามาก่อนเฮ้ยเฮ้ยทำให้ไก่สุกเหรอทำจริงไอ้วิธีนี้เนี่ยนะทำได้เหรอแล้วให้น้องหมากินไก่นะ อืมอร่อยจังเลยเอออิ่มอ๋อแล้วก็ไปเช็ดเอาไปเช็ดขี้นะแม่จะมาไหมเฮ้นั่นมันข้อสอบนี่ฮีเหม็น วันที่สี่สิบเก้าครับกำลังเล่นพายุกิกันเลยแต่แบตเตอรี่จะหมดแล้วนะอ่าได้สายชาร์จมาก่อนเอาสายชาร์จไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ใครจะชนะกันนะพ่อเนี่ยมีการ์ดเด็ดอยู่ห้าใบถ้าพ่อรวมเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยฝั่งนู้นตายแน่ผมมีการ์ดเทพอยู่นะพ่ออันนี้ผมอ้าวอ้าวเอากลางวงเลยไม่ได้เหรอให้พ่อได้ไหมพ่อก็ไม่ได้ด้วยเฮ้ยเอ้ยแล้วไงอ่ะซ่อนในนี้เหรออ๋อทำอะไรกันอ่ะโอ้ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาวันที่ห้าสิบครับเอ๊ะวันนี้มีอ้าวมีชุดบาก้าอยู่นี่ผมเอานี่มาก่อนแล้วก็เอาเมจิกไปเขียนตาได้ไหมเยี่ยมเหมือนเหมือนเหมือนพ่อเอาวิกผมไปใส่ด้วยเหมือนเหมือนเหมือนนี่นี่มันตัวฉันเองโอ้โหแล้วดูรูปแม่ดิรูปแม่กำลังแบบอ๋อนี่คือพ่อใส่วิกอยู่เหรอผมนึกว่าพ่อไปทำผมโอเคได้ดิแล้วก็เอาไปซ่อนในนี้ ไม่มีอะไรครับแม่ไม่มีอะไรเอ๊ะนี่มันข้อสอบใครเนี่ยเสร็จโจรละห้าสิบวันกับการหนีข้อสอบแม่ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจิรานนท์ด้วยนะครับผมตอนคลิปหน้าจะเป็นยังไงไว้ตามด้วยคลิปนี้ผมว่าคนที่สงสารที่สุดน่าจะเป็นพ่อแหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอ้ยลูกทรพี